blackpink รั้งที่ หนึ่ง เกิร์ลกรุ๊ปยอดนิยมเดือนสิงหาคม หลังจากที่สถาบันวิจัยธุรกิจแห่งเกาหลี ได้เปิดเผยการจัดอันดับความนิยมของวงเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งใช้วิธีการจัดอันดับโดยการวิเคราะห์การมีส่วนร่วมของแฟนๆ โดยครอบคลุมในพื้นที่สื่อการตอบโต้ของแฟนๆ และดัชนีชุมชนของเกิร์ลกรุ๊ปต่างๆ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะและผลการจัดอันดับปรากฏว่า blackpink ที่กำลังจะปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ สอง born pink ในเดือนกันยายนนี้ ก็กระแสแรงอย่างต่อเนื่องไม่หยุด เนื่องจากความตื่นเต้นของเหล่า Blink ทั่วโลกที่จะได้ชื่นชมกับผลงานใหม่ของสี่สาวขวัญใจของพวกเขา ทำให้ lisa jennie jisoo และ rose รั้งอันดับที่ หนึ่ง เป็นเดือนที่ สาม ติดต่อกัน โดยดัชนีชื่อเสียงที่มากกว่า หกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม วลีที่มีอันดับสูงสุดในการวิเคราะห์คำหลักของ blackpink ได้แก่ World Tour YouTube และ Teaser ขณะที่คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องอันดับสูงสุดได้แก่ The Real Make a Comeback และ Release และการวิเคราะห์เชิงบวกและเชิงลบของกลุ่มชุมชนมีปฏิกิริยาเชิงบวกถึง แปดสิบห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่วงเกิร์ลกรุ๊ประดับตำนานอย่าง Girl Generation ซึ่งคัมแบ็กในเดือนนี้เฉลิมฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของวง ก็รั้งอันดับที่ สอง ด้วยดัชนีชื่อเสียงที่มีมากกว่า สี่ล้านหกแสน ซึ่งก็ทำคะแนนเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบสี่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะ ส่วนด้านวง Twice ก็รั้งอันดับ สาม ด้วยดัชนีชื่อเสียงที่มากกว่า สามล้านสามแสน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมค่ะ เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับวงเกิร์ลกรุ๊ปยอดนิยมอย่าง blackpink ที่ถูกจัดอันดับความนิยมประจำเดือนสิงหาคมนี้ด้วยค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ